ตบไปได้ยังลงไม่ได้ ลงขึ้นมาเพื่อตัว ยังลงไม่ได้ครับชิโน่ แต่วันนี้ไม่ล้นมายังได้อยู่ไม่ได้เอาย้อนหลังตบมายังลงไม่ได้ชิโน่ตามไป ยกขึ้นไปแก้ไขยอดยังเล่นที่ลงโอ้โห เหนียวเหลือเกินครับ ไว้ตัวเยี่ยมเอตบไปได้ โอ้โห เราจะได้แต้มนี้ครับอาจารย์โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้โหแต่ต้องยอมรับนะครับทางด้านของว่าฟัง ขออนุญาตอาจารย์นิดนึง ขอให้ผู้บรรยายดื่มน้ำนิดนึงครับเดี๋ยวไปลงครับ บอลแบบนี้ต้องไม่มีครับพวกผมเสียง่ายๆอย่างนี้ต้องไม่มีครับไล่ขึ้นมาเมื่อกี้เป็นแฟนใจชื้นขึ้นมาหน่อย ต้องหยุดแต้มของชินนี่ให้ได้ ได้เสิร์ฟต่อครับผู้เล่นหมายเลข7น้องอ้ำ เปิดบอลแรกดีครับ ยกสวยแพ้ตัวป๊อกไปเรียบร้อย นี่นะครับต้องได้ครับจังหวะที่ทำได้ที่ไหนเอาขอไปครับผู้เล่นหมายเลข3เป็นทางด้านของภูวดลนะครับ เราจะได้เสิร์ฟไล่ที่10-16 จับพงเปิดบอลแรกดีตั้งมาเล่นสั้นป๊อกไปเรียบร้อย ยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ น้องออยสลายุทธ และจะได้เป็นผู้เสิร์ฟด้วยน้องออยผู้เล่นหมายเลข15เทตบได้ยอดเยี่ยมเหลือเกินครับจังหวะเมื่อกี้ ออยใส่บอลแล้วเส้นเปิดบอลแรกให้ดีผู้ชม ต้องแก้กับหลัง วันนี้ต้องเอาใจช่วยเหมือนกันครับพ่อผม น้องเจ้าโอ๋ตอบน้องตีนะยังได้อยู่ห้าคน เด็กจังหวะนี้ต้องลอยมาจากหลังตบ เกิดขึ้นแล้วจังหวะไม่ได้ ต้องมาเป็นต่อครับลูก ทางด้าน เฮียหมูนะครับผู้เล่นหมายเลข11 บอลให้ตังเมยกให้แต่วันนี้ปั๊มบอลอยู่ที่ตังเมให้กับเจ้าโอ๋ไปบอล ได้ถือว่า กำลังขึ้นกับปีคาเลยครับน้องเจ้าโอ๋หมายเลข3ถือว่าต้องเล่นประมาทเลยครับตอนนี้ เล่นบอลจังหวะ2เมื่อก่อนจ่ายบอลลงไป เฮียหมูจะได้เสิร์ฟต่อ เมื่อคนเปิดบอลแรกนะครับยกขึ้นมาเทตัวปั๊มบอล ยังได้อยู่ที่หัวพงครับ ที่ชอบไว้น้ำนะครับ ใจสู้ ด้านหัวพง คุณบอกว่าถ้าจะชนะได้ต้อง มองข้ามนะครับ เปิดบอลแรกดี ยกสวยเทตัวตบ หัวฟันที่ไหนเจ้าของประหลังทำลายไม่ได้ทางด้านของยุทธพร เป็นแต้มที่มือ อย่างนี้นะครับ โอ้ทีมไหนครับในมีคนบางปูจะมาสู้ กับสตรีเหล็ก โอ้โห ไงครับเป็นบอลว่าตรง เปิดบอลแรกไม่ดีต้องแก้ไขที่หมูให้กับไปน้องตังเมย์ให้ ตอบความได้อยู่นะให้สั้นๆตังเมย์ไหนสั้นๆ เป็นแต้มจะได้เสิร์ฟ ทางด้านชัยพงศ์เปิดบอลได้ไม่ดีครับ เจ้าแก้ไขที่ไหนให้สั้นยกจังหวะนี้เทตัวเราเนี่ยตบบอลเราไม่ได้ที่นี่ล้ำไม่ได้เป็นแต้ม ก็ยังมีแต้มไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับทางด้านหัวฟง
ถือว่าก็สู้ได้ดีนะครับสมศักดิ์ศรีนะครับมวยรองแต่ว่าวันนี้สู้เหลือเกินครับ ได้เสิร์ฟเปิดบอลแรกดีอยู่เข้ามือตังเมยกให้กับเจ้าโอ้อ้าวแต่วันนี้ยังได้อยู่ที่นี่ต้องแก้ไขครับ หัวฟงเป็นแต้มหรือไม่จังหวะนี้เทตัวตบติดบล็อก แล้วก็ไปโดนตาข่ายครับทางด้านปูเป้เป็นผู้เล่นหมายเลข12
ก็เป็นแต้มไล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง11-15 ต่อ 21จะได้เสิร์ฟต่อครับชัยกมล ต้องไม่เสียครับลูกเสิร์ฟชัยกมลเสิร์ฟดีครับเปิดบอลแรกดีตั้งเมยกขึ้นเจ้าเอ๋ จังหวะนี้เสียปัดบอลแก้ไขไม่ได้ แต่น่าเป็นห่วงครับ ถ้าเจ้าเอ๋ วนมาเป็นผู้เล่นในแนวนกนี่ถือว่าอันตรายที่สุดเลยครับ และจะได้เสิร์ฟผู้เล่นหมายเลข9น้องตังเม ยกสวยครับจังหวะนี้ลอยตัวมาเข้าบอลยังได้อยู่จังหวะนี้ปั๊มบอลกันยังได้อยู่ตังเม เทตัวเจ้าโอตอบเบาๆโอ้โห แม่นี่แหละครับ สวยจ Perfect เลยครับพี่โอ๋ผู้เล่นหมายเลข3โอ้โหสุดยอดเลยครับ แต่วันนี้โชว์ฟอร์มโดดเด่นเหลือเกินแล้วครับ ยังมีจะได้เสิร์ฟ เปิดบอลแรกไปด้านหลังเปิดบอลแรกไม่ดีต้องแก้ ยังได้อยู่ชินีตังเมยกขึ้นมาจังหวะนี้ถูกได้ ยังได้อยู่ครับผู้ช่วยโอฟง ตังมีเจ้าโอขอจังหวะนี้ตบโอ้โห ยังเหนียวเทโตตบไปด้านหลังโอ้โหวิ่งไง โอ้โซ่ทุกช็อตเลยครับฮั่วฟง ต้องยอมรับในจิตใจของผู้เล่นฟังครับผู้เล่นฮั่วฟงวันนี้ และเป็น set point ของทางด้านชินีครับแต้มเดียวเกม ตังมี เปิดบอลไปด้านหลังเปิดบอลแรกดีเซตขึ้นมาเทคตัวตบ โอ้ แล้วก็ปิดเซตไปด้วยลูกเสิร์ฟของทางด้านน้องตังเม ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะครับชินีเป็นแท่งชนะไปด้วยสกอร์ 21-15 ผู้เล่นทั้งสองทีมเปลี่ยนข้างครับเปลี่ยนแดนครับ แล้วก็จะได้พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวชมเกมแข่งกันต่อในเซตที่2แม่ผู้บรรยายเองชมเกมไปด้วยพากไปด้วยหายใจไม่ทันแล้วครับตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็นมาหายใจทางผิวหนังแล้วครับผู้บรรยาย โอ้นี่ถ้าไม่มีรูขุมขนช่วยนี่แย่แล้วครับ ก็ต้องชมหัวจิตหัวใจของผู้เล่นของ ฮั่วฟงแหละครับ
เชียร์สลับกันเปลี่ยนข้างค่อยๆเดิน
<laughs>